เอาบาทนี่ครับ ออกมาจากวัดอาจารย์ไข่บาทนี้ ออกมามันออกมาจากวัด
โอ้
พอดีกำลังจะไปหาอาจารย์ไข่มาเจอป้าดวงเฮงอยู่หน้าวัดพอดี ป้าสิไปไสครับนี่
ว่าว่าสิมาหาพระนี่ล่ะ
โอ้ยเอื้อนกันกลางทางเลย
<laughs> สิมาวัด
ฮะ
ว่าสิมาวัด
สิมาวัดนี่บ่ครับ
ว่าสิมาวัดเสียนม่นต์เพิ่นไว้หาอันว่านั่นสิถามเพิ่นว่างบ่
อืม
เสียนเลี้ยงเพนก่อนหวยออก
ครับ
หมานเถอะดิ เลี้ยงเพนก่อนหวยออก
สีสีเลี้ยงเพศก่อนหน่อยออก
แม่น
สีมาหาอาจารย์
แม่นสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นว่างบ่มื้อนั้นนะ
อืม
อ่ามาถามไว้มาเมื่อสิคันแม่นเพิ่นว่างก็สิม่นต์ไว้นะ
บุ้ย ครับ บาดนี้ คือว่าฝันดีแล้วสันนี้เดี๋ยวนี้ผมกำลังว่าจะออกไปหาหลังจากหาอาจารย์ไข่แล้วจะไปสันนี้
เออฝัน ฝันอยู่ เออฝันอยู่
ฝันอยู่
ฝันอยู่
โอ้ยค่ะตอนนี้ครับผมกลางทางเลยบาดนี้ก็พ่อกันอยู่หน้าวัดขั้นฝันแล้วก็เอาก้อนอาจารย์ไข่รถเปียงล่ะ
มองได้ล่ะได้มองเราไปเฮาใส่
เออเอาก็จังเอา
พุ่นแล้วพุ่นมุ่มพุ่นแล้วครับพอดีเลยไปไปไป
พูดเลยบ่เอาเอา
มามามาป้าดวงแห้งฝันดีแล้วครับ
เออ
โอ้ย <laughs> เอา หาหมองก่อนครับบาดนี้เอานี่ละ <laughs> พ่อกันอยู่กลางทางก็เอากลางทางไอ้ สัมภาษณ์ป้าดวงแห้งกลางทางตรงนี้โลด เดี๋ยวตั้งกล้องจังหน่อยก่อนนะครับเด้อบาดนี้ เอาตั้งกล้องแล้วแล้วบาดนี้เอาสวัสดีครับป้าดวงแห้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าดวงเฮงคุณป้าคุณนำโชค
คักเนาะเฮานี่ไรว่าตาเห็นบ่ได้ตัวนี้จาด
จะ
ไปใส่กันน้ำไปใส่กันน้ำติ
เอาโลดตัวนี้เออเออเอา
มาพอกันโดย ใจตรงกัน
อ่า
ใจตรงกัน
ใจตรงกันบ่ได้นัดหมายเนาะค่ะ
โอ้ยทั้งเหม็นขี้หมูทั้งแดดนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้เอาเอาบาดนี้บาดนี้ เขาเรื่องดีกว่าเนาะครับเนาะมันเหม็นขี้หมูแห้งโพดอยู่ไกลคอกหมู
แม่นตัว
ตามพวกความฝันของป้าดวงเฮงที่บาทนี่ครับ
ไปได้ยินมาแต่ใส
ฮะ
ไปได้ยินมาแต่ใสว่าฝันอีก
ว้ายกระจอบเข้าไปเบิ่งในซ่องป้าดวงเฮงกันแล้วซ่องประกุลน้ำโชคกันแล้ว
ว่าสิร้อยลงแต่เจ้าของอยู่ว่าหกพันผุนเด้อ
<laughs> ฮะ
หกพันบ่เคยบ่เคยมีคลิปบ่คลิปนั่นหกพันกว่าคน
หกพันแล้ววะ โอ้ ย
บ่เคยมีคลิปจังสีจักเทีย
ใครว่าน่าสนใจขนาดไหน
โอ้ยป้าดวงเฮงเราเด้งขึ้นดี
ผมผมเปิดเบิ่งเลยที่คลิปนะ เราฝันเป็นบุ้ยจังซี่เลยเป็นต
นั่นแหละเรา ป้าอ๋อน้ำโชคก็เปิดคือกันเมื่อวานเปิดเบิ้ง
เปิดเบิ่งแล้วมันบ่
ค่ะ
ว่าอยู่อ้าวว่าป้าดวงเฮงรักลอยลงคลิปผู้เดียวตัวเนี่ย <laughs> เออเอากัดถูกต้องแล้วล่ะครับถูกต้องแล้ว
เออ อ่า
ถ้าฝันเนี่ย
บ่บ่แม่นว่าลงอันนี้ดอกคือเฮาอันบอกว่า
เว้าสู่เอฟซี ฟังโลด
เอฟ ซี อันตีซอยกันเบิ่งพิจารณาซอยกันว่ามันสิเป็นจังได
ครับ ครับ
เฮาวาจั่งซี้ อ่า
คือยัง ป้ากับเฮ็ดช่อง
แม่น
ป้ากุลนำโชค
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ถ้ามีแนวทางเนี่ยฝันน่าสนใจแบบนี้นี่ตื่นเช้าขึ้นมายังบ่ต้องแปรงฟันเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังซะก่อน
เอาปานนั่นบ่
บ่แปลงไหนก็ท่าท่าแป้งได้แหม
เอาปานนั้นโลด
เออ
เออเอานานสดโลด
เอาหน้าสดเลยบ่อ่าไล่สดเลยบ่
ผม ผมก็บ่ต้องหวีนะครับ
ไหว
เออ
ว่ามันหลงโคก
เออ
ให้
มาก
ให้สวยๆจักน้อยๆนะแม่
อ่าเป็นจังซี่ก่อนหน้านี้ป้าฝันอ่ะนี่ครับ ฝันที่น่าสนใจคือฝันแรกต่องวดนั่นแหละแต่ว่าตีตัวเลขไว้หนึ่งห้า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 
อันนี้เฮาตีดิเนาะเฮาตี
แมน
อ่าเฮาตี
ห้าห้าห้าแล้วก็สี่หนึ่งห้า
อันนี้คือเฮาขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
อ่าเฮาตี
นี่คือตั้งแต่ฝันตอนแรกอ่าฝันตองวดแล้วก็ตีไว้
อืม
นะครับ เลขสองตัวฝันแรกนี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็ห้าตีไว้ซ้ำนั่น
จ้ะ
มานี่ ล่าสุดนะครับล่าสุดนี่ตอนนี้ป้าดงเฮงฝันเบิ่งเพิ่นเว้าในฝันในคลิปนี่ฝันสองรอบแล้วฝันสองฝันแล้ว
ฝันสอง ฝันสองคืนเลี่ยงกัน
สองคืนติดกัน
บานี้เมื่อคืนนี่ฝันอีกอ่ะ
เมื่อคืนก็ฝันอีกแล้ว
แม่น
ป้าติโท
เป็นหยังคือคือคือเป็นจังซี่
เป็นหยังคือฝันดูแถวติดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าจะฝันหลาย
แต่ก็สิมีตัวเลขแต่แค่ฝันฝันคืนที่สองสองอ่ะนะ
เป็นฝันที่ อ่ะหลายฝันก็จริงแต่ฝันเกี่ยวเนื่องกันแล้วก็น่าสนใจมากๆเดี๋ยวสิให้ป้าเว้าสู่ฟังเด้อบาดนี้เด้อ
แม่น อ่ะ
ให้ป้ากุลเว้าสู่ฟังความฝัน ครับผม จัน
อาจารย์ไข่ก็ยุ่งยุ่ง
<laughs>
ฮอดว่าในเว้าซ้ำ
ว่าในเว้าซ้ำไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจังเลยเพิ่นกลับมาครับ
เข้าไปแล้ว อ่า
มาบาดนี้ป้าเว้าความฝันหลังอ่าเอาตั้งแต่อันนี้สามฝันเนาะ
อ่าครับ
เอาฝันที่แรกของสามฝันนี้เลย
เอาฝันที่แรกฝันว่าอยู่หลังบ้านนั่นล่ะ อยู่หลังบ้านป้ามันมันทีประมาณแปดไร่กว่าๆมานี่มันมีสระน้ำอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
สระน้ำอยู่ข้างล่างเขาเลยย่างไปอย่างบุยแต่ว่าอยู่นี่หกแต่ว่าในฝันน่ะมันบ่หก ในฝันน่ะบ่หก
อืม ครับ
แต่ว่าอยู่นี่นี่มีจงอางพุ่นละ
บุ้ย
อ่าบ่กล้าลงไป
มันหกแห้ง
มันหกแห้ง
ครับ
มานี่อันไปก็ไปเห็น เห็นผู้ชายผู้หนึ่งอายุประมาณป้าเนี่ย
ครับ
ใส่ขาวนุ่งขาว
ใส่ชุดขาว
นุ่งขาว นุ่งขาวเบาๆอีหยัง
ครับ
แล้วบัดนี้ซี่ซี่ใส่ต้นแต่นะ ซี่เมื่อจังสีซี่ใส่ต้นแต่จังซี่
ต้นแต้
ต้นแต่ ภาษาไทยเอิ่นมะค่าแต่บ่
มะคาแต้แมนครับมะคาแต้
อืม อันนี้ล่ะเขาเมนมาอยู่ว่า
ครับ
มะค่าแต่ว่าสันแม่เนื้อป่าว่าสัน
ครับ
นั่นล่ะป้าก็เอิ่นแต่ต้นแต่มานี่อัน พอดีเฮาก็เบิ่งจังซั่นเฮาก็คิดย้านเนาะเป็นผู้ชายเฮาก็เลยย่างอ้อมไปทางนั้นทางทางสาสาน่ะมีต้นสักอยู่สองต้น
ครับ
ระหว่าง หะย่างไปย่างไปฮอดต้นสักเฮาเหลียวขึ้นมา เพิ่นน่ะกลายเป็นพระ
จาก ชุดขาวกลายเป็นพระ
แม่นกลายเป็นพระแล้วบัดนี้เอ้า กลายเป็นพระแต่ว่าเฒ่าเฒ่ากว่านั้นนี่
อายุมากขึ้นกว่าเก่าอีก
อายุมากขึ้นกว่าเก่า มานี่เอ้า
โอ้
ปู่มาแต่ไสเขาเลยวางสิปู่มาแต่ไส เอ้าปู่บ่ได้มาแต่ไสปู่ก็อยู่นี่ตัวว่าซั่น เอาอยู่จังไหนคือบ่เห็นแม่นบ่เฮาว่าอยู่จังไหนคือบ่เห็นเฮาอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ ชี้มือไปใส่ครับ
ซี้ไปใส่ต้นแต่
ชี้ใส่ต้นแต่อีก
แม่น
แสดงว่ามีทั้งตาปะขาวมีทั้งพระบ่ครับอยู่ต้นแต่คือจังได
จักบ่รู้ อันนี้คือคือเฮาเป่าสู่ เอฟ ซี ฟังว่าให้ให้
บ่แม่นดิ
อุ้ยเดี๋ยว
ความรู้
ผมจำได้ พระมหากลางป่าที่เพิ่นเคยดูดวงให้ป้านะ
แมนมื้อนั้นเฮาอยู่นำกันนี้เนาะ
เพิ่นบอกว่าภูมิอยู่หันดี
แมน
เป็นทั้งพระ
โอ้ยเว้ามากคนลุก
เป็นทั้งพระเป็นทั้งตาปะขาว
แมนเพิ่นเว้าอีหลีนี่นี่
นั่น
พระมหาเพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นทักเพิ่นท่วง
แมนเฮานั่งอยู่นำกันเนาะมื้อนั้น
แมน
อ่า บัดนี้อั่นเฮาก็เลยว่าเอาปู่มาแต่ไส ปู่บ่ได้มาแต่ไสปู่ก็อยู่นี่ตัวว่าซั่นเพิ่นซี้ใส่ต้นแต่
ครับ
บัดนี้ เฮาก็เลยว่าอัน เพิ่นก็เลยว่า อยู่มือเหิงเฮาคืออันคือบ่เห็นอัน ไอ้คือบ่เห็นว่าซั่น
ป้าว่า
อ่า เฮาอยู่แต่โดนแล้วอยู่แต่พ่อโตพุ่นว่าซั่น
อืมอยู่นี่มาแต่โดนแล้ว
อยู่แต่พ่อโต เพิ่นอยู่เฮาอยู่แต่โดนแล้วเพราะว่าพ่อเนี่ย
แสดงว่าเป็น
มอง
เป็นซุ่ม
ภูมิ
เก่า
ที่ซื้อที่
เก่าอยู่เนาะ
ครับ
ซื้อที่ ซื้อที่ตรงนี้แล้วบัดนี้ตะกี้บ่มีมีหนทางที่เส้นไปบันดุง
ทางลาดยาง
บ่ทันมีบ่ทันมี
บ่
บ่ได้มีเลยมันบ่
หนทางเลย บัดนี้ถ้าอันถ้าทางน่ะมาพาหน้ากลางซื่อๆดิ พากลางหน้าฝั่งนั้นได้ให้ยายคูณ ฝั่งนั้นได้ให้พี่สาว
มันเป็นดินผืน
อ๋อ
คนใหญ่ฝั่ง
เดียวกัน
ครับ
นี้เ
ดินผืน
ครับ
พิ่นได้เอาไว้ให้
เดียวกันเนาะ
หมด
ให้ว่าที่นี่ซื้อตั้งแต่ยังบ่ทันได้มีทางลาดยางเส้นสุมเสาบันดุง
แมน แมนแมน
ป๊าดโดนแล้วตัวนี้
โดนแล้ว มานี่เพิ่นก็เลยว่าอัน เอาข้าสั่นก็อยู่นี่ก็อยู่ว่าสั่นว่าอัน
ครับ
อันลูกสิได้มีหมู่เฮาก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
อันมานี่เพิ่นก็เลยชี้ชี้นิ้วขึ้นสามนิ้วจั่งซี้
เฮ็ดนิ้วขึ้นสามนิ้ว
เฮ็ดนิ้วขึ้นสามนิ้วจั่งซี้เฮาก็บ่ได้ถามว่าอีหยังชี้เฮ็ดหยังเขาเฮาก็บ่ได้ว่า
ชูนิ้วขึ้นสามนิ้ว
เอิ้นสู้นี่อันสู้อันยกยกขึ้นจังซี้
อ๋อ
สามนิ้ว
กลางงองสิพร้อมบ่
กลางอองสิล่ะกลางอองสิ
สามตัวนั้น
จำ
สอง
สามดิ
ได้บ่จำได้บ่อันที่ว่าปิ่งพันสามนิ้วนะ
สาม ครับ
กะ กะเขาอยู่ที่แถวนั้นนะ
แม่นบ่ครับ
อืมเขาอยู่ กับแปดหาสามบ่แม่นบ่คือหยังแถวนั้น
จักผมก็จำบ่ได้แล้วลืม
เออนะกะยามันเถาะอันนั้น
นะครับ
เออบัดนี้
ชูขึ้นสามนิ้ว
เออบัดนี้ก็เออบัดนี้ก็ก็ก็จบไป
นิ้ว ฟันนี้จบชูสามนิ้ว
จบไป บัดนี้อัน ขึ้นขึ้นมาขึ้นว่านี่ก็ฝันฝันว่าอัน ฟังทั้งปุ่นล่ะ
ครับความทางข้ามทางไปอีกฝั่งหนึ่ง
ข้ามทางไปพุ่นบัดนี้อะเนาะผู้ใดอันคือสิเฮ็ดหยังเนาะคือทางแปลนแต่ว่าที่จริงเดี๋ยวนี้หกป่านหยังนี่เนาะบ่กล้าไป
ครับ
อืม อันเอาหมู่ยายอันตุ้ยสิเฮ็ดหยังคือทางแปลนถ้าคือไถไถแปลนถ้า
ครับครับ
เอาในยางเลาะลงไปท้องห้วยห้วยโจดนะเขาเอิ้นว่าห้วยโจดย่างขึ้นมาเอ้า
ครับ
มีบ้านนอกดาวหลังนึงอยู่หั่น บ้านนอกดาวหลังนึงก็เลยอันว่าเอ้า อีหยังไผมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เฮาก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วรถพ่วงมา
เอาบ่เป็นหยังครับเพราะอยู่ข้างทางอยู่
อืม
บ่กันกลางทางเนาะ
พอกันกลางทาง
โอ้ย เอา
บัดนี้เพิ่นก็เฮาก็เลยว่าอั่นมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่บัดนี้เอาหนุ่ยมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ถามลูกยายตุ้ยน่ะ
ครับ
อัน มันก็บ่ว่าหยังอันเฮ็ดซื่อๆนี่อันเฮ็ดอันเป็นหยังคือสิเฮ็ดหยังสิปลูกหยังคือแปลนแถเฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะนะว่าซั่นเฮ็ดให้มันแปลนว่าซั่น
ครับ ครับ
บัดนี้เลี้ยวเข้าไปในบ้านนอกดาวมีพระองค์หนึ่ง
เนี่ย
อยู่ในบ้านนอกดาวมีพระองค์หนึ่ง
อยู่ในบ้าน มีอยู่ในบ้านนอกดาวมีพระองค์หนึ่งบัดนี้เฮาเลี้ยวไปทางเถียงนา
ครับ
ทางเถียงนาเห็นบ่เถียงนายายตุ้ยตะกี้อยู่ทิมริม
อืมอืมเห็นเห็นเห็น
แยกพระบาทนะ
เห็น
อ่าบัดนี้เห็นพระสี่องค์อยู่หัน พระสี่องค์อยู่ทางหัน บัดนี้อัน ผู้อยู่ผู้เป็นหัวหน้าน่ะคืออยู่ไม้ในบ้านนอกดาว
บ้านนอกดาวองค์เดียว
อ๋อแสดงว่าอยู่บ้านนอกดาวองค์เดียวอยู่เถียงหน้าสี่องค์
แมน
แม่น
ร่วมเป็นห้า
รวมเป็นหาองค์บัดนี้มีไก่ไก่อยู่ใต้ถุนอันบ้านนอกดาวนะกินเขา
ไกลอยู่ใต้ถุนบ้านนอกดาว
กินเขากิ๊ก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 อยู่หลายตัวไก่น่ะ
ครับ
ไกลน้อยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ไก่ใหญ่ ทั้งไก่หน่อยไก่ใหญ่หลายบัดนี้อันเอ้าท่าน เอาปูมาแต่ไสเขาเลยถามมาสิโอ้นพระอาจารย์มาแต่ไสเพิ่นมันเฒ่าคักเนาะ
ครับ
พระอาจารย์มาแต่ไสอันมาแต่ไก่อยู่ว่าซั่นอัน
ครับ
สิอันสิไปไสต่อบัดนี้ว่าซั่นว่าอัน สิไปไกลอยู่ว่าซั่นแต่ว่าไปแล้วก็สิมาปู่เพิ่นสั่งให้มาว่าซั่น
อืม อันนี้องค์ใดในกระท่อมคือในนอกดาวครับนี่
องค์ในนอกดาว
องค์ในนอกดาวบอก
อันมาน้ำกันเบิดบ่นี่มาน้ำกันนั่นล่ะว่าซั่น
ว่า
บัดนี้เพิ่นได้เพิ่นได้เขียน เพิ่นก็บอกว่าเขียนเป็นตัวเลขให้เฮา
เขียนอีหยังล่ะ เนี่ย
ยื่นมาให้เฮาเฮาก็บ่ได้ขอดิ
บอก
เพิ่นได้เขียน สามแปดกับแปดแปด
เขียนตัวเลขให้โดยที่ไม่ต้องขอ
เขียนบ่ต้องขอบ่ขอ บ่ได้เว้าเรียงเลขเลย เอานี่ไม่ออกว่าซั่น
สามแปดครับ
เฮาบ่ต้องตียากแม่นบ่ค่ะ
เออบ่ตีดอกเป็นตัวเลขอืม
บ่ตีแล้วกันเพิ่นเขียนให้ป่านนี้
อ่า
เดี๋ยวนะ
ตีตียังไง
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นยื่นให้เลย
เพิ่นยื่นให้เอานี่ไม่ออกว่าซั่น
เอานี่ไม่ออกซื่อๆนี่
อ่าอัน อันปู่เสียนกลัวปรากฏในเด้อว่าซั่นอันเอาปักโลดว่าซั่นอยู่จากมือก็อยู่โลดเฮาก็ว่าจังซี่อ่า มานี่อันสิไปทางหน้าสิไปปานไหนหรอว่าซั่นสิไปไกลอยู่แต่ว่าก็สิกลับมาคือเก่านั่นล่ะ ปู่เพิ่นให้มาว่าซั่น
นั่นเด้
ไปไกลแต่กลับมาคือกระบูนให้มา
ไปแล้วก็สิกลับมาอีก
ครับ
ปู่เพิ่นให้มา
สามแปดสิบ่เป็นแปดสามบ่เนาะเขาว่าสันเนาะจังไงเนาะ แต่ว่า ฝันแรกกับสามแปดเด้ครับอย่าลืมเด้อเพิ่นชูนิ้วขึ้นสามนิ้วพระตีเป็นแปด
เพิ่นกับคอมเมนต์มาซั่นล่ะ
ค่ะ เนาะบ่ตี
เนาะอันเดียวกันดิ
แม่นอันเดียวกัน
เพิ่นกับคอมเมนต์มาซั่นล่ะ
ครับฝันที่แรก ครับฝันที่สองมานี่มาฝันที่สามสิบเป็นยังไงบัดนี้
ฝันที่สามน่ะ ฝันว่าคนหลายหลายอยู่ในอยู่ในอยู่แถวอยู่อยู่ที่ของเฮานี่ล่ะ
ครับ
ที่มาตั้งแต่ริมหนทางมาเลย
ครับ
กับปากทางห้อยพระบาทแม่นบ่ค่ะ
คนหลาย แม่น มีแต่ซุ่มมัน มียศใหญ่ๆน่ะ
อื
เป็นนายคนนายคนบ่
เจ้าใหญ่นายโต
ม
มีพวกหมอพวกพยาบาล พวกหมอพวกพยาบาลพวก พวกอยู่ศาลน่ะ
ผู้ผู้มีตำแหน่งอ่ะ
ผู้มีตำแหน่ง
ง่ายๆเลยผู้มีตำแหน่งครับ
ผู้คือหลายแถบนี้อันย้ายว่าอันก็เลยว่าเอาย้ายเพิ่นมาอย่างคือหลายผู้หลายเดียวแต่เขาได้บางสิมีย้ายพร้อมบัดนี้
ครับ
เอาอัน คืออั่นคือมาโพดล่าเถียแถเพิ่นมาหาเพิ่นสิหามาซอยคนมาสั่น
สี่มาซอยคน
ปู่เพิ่นให้มาซอยคนมาสั่น
อืมคือคือสิมาย่ำคักย่ำแน่แต่เนาะบาด
ปู่ให้มาซอยคนบัดนี้อั่นเอ้า มันบ่มีโรงพยาบาลนี่อยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
มันบ่มีโรงพยาบาลนี่อยู่นี่จังไดสิมาซอยคนพวกหมอพวกพยาบาลน่ะ
ครับ
มันบ่มีโรงพยาบาลนี่อยู่นี่ว่าซั่นว่า อันบ่เป็นหยังเพิ่นสิจัดให้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นสิเพิ่นสิส่งไปผู้ใดเป็นหยังมาเพิ่นสิส่งไปส่งไปซอยว่าซั่น
ครับ
มันหมายความว่าไง
นี่แหล้วครับ หมายความว่าเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาถ่าซอยคนนี่ล่ะไอ้ตัวที่เพิ่นให้มานี่ละสิมาซอยคน
นี่ล่ะอันนี้ล่ะ
อืม บัดนี้
สิส่งไปในที่นี้หมายถึงว่าส่งผ่านช่องนี่ล่ะผมคิดว่าได้นี่
เออก็คิด
ส่ง
เป็นการ
เบิ่งเอา
ส่งตัวเลข
สื่อสารเนาะ
คิดเบิ่งเอา
เนาะคนมีโชค
แม่น
เออ
ส่งตัวเลข
บัดนี้ อัน ผู้ผู้ใดอัน เจ็บไข้ได้ป่วยว่าซั่นเพิ่นก็สิส่งหมอไป
ครับ ผู้ใดบ่มีอยากไม่กิน
เออ
นาน
เพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภเป็นจังซั่นบ่เอาในความ
แม่นแล้วแม่นแล้วคนมีโชคเจ้าเว้า
เออ
หมาย
ถูกแล้ว
แม่นความหมายวางสิ
อื
บัดนี้อัน
ม
เอาก็คือบ่ซอยข่อยแน่ก็ได้ว่าสิว่าให้แม่นี่นะว่าให้ก็คือบ่ซอยข่อยแน่ว่าซั่นข่อยก็บ่มีหันมีอยากมีกินนี่ว่าซั่น
เนี่ย <laughs> ครับ ครับ
อันบ่เป็นหยังมึงน่ะอยู่กับกูว่าซั่น
อ๋
มึงก็มีกูอยู่นี่ว่าซั่นว่าสินะย่า
อย่าบอกว่าจังซั่น
ย่าว่าสิอืม ก็คือบ่รู้คือว่าว่านี่คือว่าบ่มีบ่มีอันนี้บ่มีตัว จำได้บ่ยายอ๋อแต่กี้ ปู่พญานางมาขึ้นหันดิ
ขึ้นตัว
ข่อยได้เบิ่งช่องเจ็ดอยู่อยู่ข่อยอยู่ระยองอยู่เฮียนตาบด
อืม
ที่อันยอดมะพร้าวเป็นหัวพญานาค
อ๋อแมน
แม่น
คนเยอะๆนะ
แมนแมนแมน
ตัวจำได้บ่
เออ
แมนจำได้แล้ว
พุ่มหันได้โอ้ยข่อยขนกิ้งลูก
ผู้มองหันดิ
จำได้แล้ว
เว้ามา
ผมได้ไปเบิ่งอยู่
ขนหัวลูกแล้ว
นั่นเฮาอยู่ระยองเฮาเบิ่งช่องเจ็ดสี
ผมก็อยู่ระยองเอ่อผมอยู่ชลบุรี
อืม
เออเฮาอยู่ช่องเจ็ดสีเฮาเบิ่งเอ้า
โอ้ยกับหมูเฮานี่ล่ะเพิ่นมีนางส่งมาส่ง
มันมีหน้ากูมันเป็นหน้ากูตัวนี่ว่าซั่น
ครับ
มองนี่ที่
ไปโทรมาหาป้าเอ้าเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังอยู่หน้าเฮ้ยมึงบอกจากว่าปู่พญานาคมาขึ้นหน้าเฮาบ่ว่าซั่นหมู่กูเฮ็ดบายสีโจรมือวินเดียวอยู่นี่
ยุค น่าสิเป็นยุคริมสาแม่นบ่
บ่ริมสาอยู่
ฮึ
อยู่ในสวนยางเด้อค่ะอยู่เชียมบ้าน
เจียมเจียมบ้านอยู่อยู่ต้นมะพร้าว
ต้น
ต้นมะพร้าวเด้อ
นั่นละต้นบักพร้าวนี่แหละแต่ว่ายอดบักพร้าวเนี่ย
อ่า
เป็นรูปพญานาค
นั่นล่ะ
เป็นรูปพญานาค
ผมได้เข้าไปเบิ่งอยู่
ตัวสีรู้จักเออ
ผมได้เข้าไปเบิ่ง
อันนี้คนมีโชคก็อยู่
เฮาเฮาอยู่ระยอง
ชลบุรี
ผมอยู่ชลบุรีแต่ว่าผมกลับมาผมไปเบิ่ง
อ่าเฮาเฮา
นั่นแหละ
เอาบัดนี้ให้ถามเนี่ย
บ่ฮู้เฮาเบิ่ง
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยป้าหลงแห้งอันที่ว่าพ่อปู่ตะมีกับตาบะขาวที่ว่าอยู่ข้างศาลมันมีต้นสักอีหลีอยู่บ่สันนี่
ยายพุ่น อ่า มี
ต้นหมักแต
โอ้
ต้น่แต้
บ่แม่นแล้วว่าบัดย่างมาแล้วอยู่แล้วอันนั้นสิมีต้นสักสองต้นแมันบ่
ต้นต้นสาอยู่แต่ฟางสาเรามันต้นแต้
เออมันมีอีหลีบ่สันนี่
มี
โอ้
อ่านี่ อัน มันเป็นภูมิห่วยโจทย์
อืม
บัดนี้บ้านข้างๆนะเมื่อเมื่อฟันที่สองนะบ้านข้างๆเพิ่นกับฟันมา ไปฟันนี่อันน่ะป้ามันผมฟันเห็นพระนี่ว่าซั่น
อืม
อืม
พระอยู่นี่ว่าซั่นว่าเฮาก็บ่ได้บอกบ่ได้เว้าสู่ฟังดอกว่าอัน
ครับ
เฮาฝันคือกันบ่พี่
เฮากับฝันคือกันพอแล้วรถขยะมาก็เลยถาม
อืม ป้าดโทเลขงามพร้อมที่บาทนี่เลขฝันนี่ที่ปูเขียนให้ว่าต่อไป
ไปถามขยะ
อืม
แม่น
พระ เขียนให้ในฝัน
อ่ะ
อันที่ปู่เขียนให้นี่เฮายังมาสงวนใจว่าเป็นหยังพระองค์หนึ่งคืออยู่บ้านนอกดาว อันสี่องค์คือไปอยู่อีกเถียงนานนะมันสิมาร่วมกันบ่หรือจังได
เพิ่นมานำกันว่าซั่น
เพิ่นเขียนให้แล้วนี่แม่นตัวนี้แหละเนาะคนนี้โชค
นั่นเด็ก ก็เขียนอยู่แต่ว่าสิเป็นสามตัวบ่อนนะความหมาย
บ่รู้คือกัน
สี่
ก็มีหาไงถูกปะมีหาเด้
พระมีหาองค์
เขาต้องเอาหาใส่กระสอน
ก็หันตัว
ก็มันมีเบิ่งนะ
ทะลอกว่า
อืม
ก็พระหาองค์ไหม
บัดนี้เลขซุมเก่าเฮาสิโละถิ่มบ่หั่น
ไม่ร้อยหยัง
เอาจังซี่ครับให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะความฝันเฮาก็เว้าสู่เพิ่นฟังแล้ว
คนมีโศกสรุปโลด
ย่ำคัก
เพิ่นสิมักตัวใดก็ให้เพิ่นเลือกจับเอาแต่ว่าป้า สิเน้นบ่นี่หรือว่าจังไหนป้า สิเน้นบ่นี่หรือว่าจังไหนครับ หรือว่าจะรอก่อน
ว่า ว่า
อันบ่ทันเน้นดอก
มักก็ได้
บ่ทันเน้นเนาะ
บ่ทันเน้นดอก
แต่ว่าผมว่าฝันนี่นะสนใจมากที่
เพราะ
น่า
เพิ่นเขียนตัวเลข
ว่า
สนใจในฝัน
ให้
เพราะว่าเรียกเรียกตะโกนบ่ทันมา
สุดท้ายเนาะค่ะ
เลขตะโกนบ่ทันมา
บ่ทันมามิด เงียบ
รอบนี้บ่ตะโกนแต่มาเขียนให้เลย
มันคนละภูมินี่เธอ
ฮะ
คนละภูมิ
เอาก็ ผู้ตะโกนก็สิบ่แม่นยาบอกนี่จังไหน
มาแม่นที่ภูมิอยู่ในวัดบ้านเฮา
บ่
ผู้ตะโกน
โอ้
เอาลองเบิ่ง
อ่า
ผู้ตะโกนอยู่วัดอืม
เนาะเฮาก็รออีกรอรอเบิ่งว่า
ล่อล่อบ่สะก่อน
โค้ง
ตะโกน
ล่อ
สุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
จะตะโกนมาตรงกันกับที่ที่ภูมินี้มาเขียนให้บ่
อ่า จ้ะ
เนาะ
แมน
จังค่อยสิเน้นมันบ่ครับบาดนี้แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่วงมองกล้องถากรหมู่แล้วจักมาจังไดขาเด็กน้อยย่อน
แมน
หาเล็กน้อย
ต้อยซ้อย <laughs>
ขายได้ยอดเล็กหน่อยยอดต้อยๆ
เออ
อืม
เอามันเป็นฝันที่สองนี่เนาะฝันเล็กหน่อยยอดต้อยๆเฮาลืมแล้วนี่นี่เออ
แม่ในนั้นฝันที่สอง ขาเด็กน้อยย่อนต้อยซ้อย
เออ
วงหนึ่งหนึ่งทันทีวันนี้ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าผมมักตัวนี้ล่ะถ้าตามฝันเพราะว่าฝันนี่นี่
ฝันคักคุณแม่
แม่น จากฝันที่ว่าเพิ่นชูนิ้วขึ้นสามนิ้วถ้าผมตีผมก็ตีสามแปดคือกัน
อืม
สามแปด
อืม
แล้วมีหนำซ้ำพอฝันต่อมาเพิ่นยังเขียนให้สามแปดกับแปดแปดอีก
อืม
นะครับ จำได้ว่า ไอ้พระสองล่างตีแปดแปดสองกับแปดแปด
อ่าเออเออ
แม่น
แปดแปดมาอีกแล้ว
เออ
แปดแปดมาอีกแล้วกับบอก
อันนี้ก็ซ้ำ
นะครับ
แปดแปด
สองนี่
แปดแปดมาอีกแล้ว
ตำอิดเป็นตาผาขาวมันบ่
อ่า
บัดนี้มันกลายเป็นพระเนี่ยแสดงว่าอยู่ในองค์เดียวกัน
อ่า
ท่านส่วนมากท่านเป็นพญานาคสินุ่งชุดขาวดิ
ในความหมายที่พระอาจารย์
แม่
พระมหากลางบ้าเพิ่นเว้านั้น เป็นเรื่องตาปะขาวเป็นเรื่องพระนี่ผมคิดว่า น่าจะเป็นสองศาสตร์ของเพิ่นหรือเปล่า
อาจสิเป็นแบบนั้น
เนาะ
อืม
ศาสตร์หนึ่งเป็นตาปะขาวอีกศาสตร์หนึ่งเป็นพระ
อ่า
เพิ่นก็ได้แสดงให้เห็นทั้งสองทั้งสองล่าง
อันพระมหากากปาเพิ่นบ่เคยเห็นบ้านเฮาดิ
ครับเพิ่นบ่เคยเห็นแต่ว่าเพิ่นทักถูกเลย
เพิ่นบ่เคยเพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นมาเห็นเฮาอยู่วัดอาจารย์ไข่เท่านั้นนี่
เนาะ ครับ
อ่า
เอานี่นะครับเนาะ
อืม
เลขสามตัวตั้งแต่ฝันแรกมีหนึ่งหาหามีหาหาหามีสี่หนึ่งหาจับสองตัวมีหนึ่งสี่หนึ่งหาหาหาแล้วก็พอฝันที่สองต่อมา เห็นเด็กน้อยขายันไตซอยหั่นละตีไปหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับป้าดงเฮงว่องไว้ถาเลยหนึ่งหนึ่ง
ไปตัดออกก็ได้ตัดออกก็ได้นะพี่
บ่ตัดละเอาไว้หันแล้วแต่เพิ่นสิมัก
ล่าสุด นะครับล่าสุด สามฝันนี่ตี อ่าฝันแรก ทายผมตีผมตีเลยสามแปดเพิ่นชูนิ้วขึ้นสามนิ้ว พอฝันที่สองมาย้ำทันทีเลย เขียนบ่ต้องตีเลยอันนี้ เขียนให้สามแปดกับแปดแปด
อืมว่าไปอยู่เสือสิคือมาคือเก่าแม่นบ่
ครับระวังจะเป็นแปดสาม
อืม
<laughs> เพราะว่าจะกลับ เพิ่นว่าเพิ่นจะกลับมาคือเก่าเนาะ
เออเออแม่นเนาะอ่าเอาเข้ากับ
แมน สามแปดจะกลับเป็นแปดสามบออันนี้ก็ต้องพิจารณาเบิ่ง
อ่า อ่า อย่าอย่าฝันอีกเด้อมันสิหลายตัว
<laughs>
อ่า
อันนี้ เอา
อ่ามันเห็นอยู่ดอกค่ะมันตัวเลขขึ้นมันมันมันมีอยู่คันตัวแดงบ่ขึ้น
ครับ
อ่า
เอาโอเคครับบานี้ อันป้าดงเฮงนั่นอยู่ในโฮมอยู่แต่ว่าคนมีโชคครับ ป้าอ๋อครับด้วยไม่เลิกไปยืนตากแดดครับผม
ด้วยบ่เรื่องนี้ บ่เป็นหยังว่าแต่
ฝากแดดขอให้เอฟ
เนาะ
ซี ได้เลขแต่พ่อ
ได้ตัวเลขดีๆเอาหมดอยู่เรื่องใดก็ได้แต่ว่าฝนบ่ตกเท่านั้นพอ
จ้า ฝากเอฟ ซีเนาะแฟนช่อง
เอาเอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
โอเคครับครับ
เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ
ครับ
พิจารณา
ครับขอบคุณป้าดงเฮงหลายๆครับผม
คุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ป้า
ค่ะ